สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
แล้ววันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมุมภาพแบบนี้
ครับผม อ่ะฮะ
ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูรองเท้ากันเนี่ย
ครับ
เรามาแจกรางวัลเลยแล้วกันนะฮะ
อ่านี่เราโอ้ยที่เราเล่นไว้นานแล้วนะ
ใช่ นานแล้วครับ
ครับ
คลิปที่37
ครับผม
รวมตระกูลนักล่า Predator นั่นเอง
Predator ครับ
อ่ะ หยิบของรางวัลมาเลยฮะ
แล้ว
นี่
นี่ฮะ
ตามสัญญา
ถุงผ้า Adidas Predator เฮ้ย
ใหม่ๆนะผมไม่เคยใช้นะ
ใหม่ครับผม
ของผมเองนะ
ครับ วันนี้เราก็แจกไป
ก็ ให้คุณ
กิ่ง
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่กิ่งนะจ๊ะ
หรือเขาชื่ออะไร อะไรคุณจริงนะจ๊ะหรือจริงถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะก็
อ่า ครับผมก็เนี่ยที่เราขึ้นมาให้ ครับคนนี้เลย
ก็ถือว่าเขียนมาได้ครบถ้วน
ครับถูกใจพวกเรา
อ่ะรับไปเลยรับยังไงฮะบอก
ครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของโพสต์นะฮะก็ ติดต่อมาที่เพจ Klookkidd ก็จะมีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ติดต่อเราเข้ามา
เพจ Facebook ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพจ Facebook นะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจัดส่งให้
ครับขอบคุณมาก
ค่าจัดส่ง 500 บาท
เฮ้ยโอ้โหไม่อยากได้ไม่เอาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวฟรีเลยแล้วก็
เออ เราเล่นเราเล่น ครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ครับผม
ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ร่วมเล่นเกม
อ่าโอเค
ที่เราไม่ได้เลือกก็อย่าเสียใจไปเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวเรามีใช่
เดี๋ยว
ถ้าครบ
1,000 น่ะ
1,000 Subscribe
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนท้ายดีกว่าว่าเป็นอะไร
เราแจกอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะบอกเลยว่าเราแจกอะไรอ่ะ
ท้ายคลิป เดี๋ยวรู้กัน
แล้ววันนี้เอาเข้ามาเลยดีกว่า
ครับมา
รองเท้าที่เราจะมารีวิวโอ้โห
นี่เลย เรียกว่า
แค่เห็นก็เก่าแล้ว
เก่าเก๋า นะ
ก็
ครับ
มี คอมเมนต์มาที่บอกว่าอยากให้พวกพี่เนี่ยรีวิวรองเท้าเก่าๆ
ครับ ได้นะ
แต่น้องเขาบอกมาว่าเท่าไหร่นะ5 ปี 6 ปีแต่วันนี้
วันนี้เราย้อนไปเยอะเลยนะ
ย้อนมาเยอะเลย
เราย้อนไปเยอะประมาณหูยเกือบ20
วันนี้
ปีนะ คู่นี้
19
19 ปี
ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
มา19 ปีแล้ว
เพราะรุ่นนี้ออกมาตอนปี 2002
ใช่ครับใช่ครับนี่ปี2002เดี๋ยวเราทำความรู้จักมันดีกว่า
ครับ ครับผม
แล้วรีวิววันนี้ก็คือ
วันนี้ก็จะเป็น Nike Tiempo ครับผม ปี 2002
2002
ครับ
เก่ามาก
ครับผม
คือจริงๆตัวนี้อาจจะผ่านหูผ่านตาไปแล้ว
อ่า
ในคลิป Tiempo ตัว 2004
ครับ
ตัว Legend ใช่ไหม
ตัว Legend ใช่
โรนัลดินโญ่แต่วันนี้เราจะเอามาดูกันอีกทีแล้วกันว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงฮะรองเท้า
ครับ มาดู detail กัน ครับ
ต้องบอกว่า Tiempo เนี่ย
อ่าฮะ
เป็นในตระกูลหนึ่งที่
ออกมาแบบค่อนข้างเก่าอ่ะเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่มีความมีตำนานอ่ะแบบยาวมาสายการผลิตเขาก็
ใช่ใช่
มีหลายรุ่นอยู่
ครับ
ถ้าเทียบเป็น Adidas ก็จะเป็น Predator
ใช่
ถ้า Nike ก็จะเป็นนี่เลย
Nike
Tiempo
ครับ
ครับผม
แต่ก่อนก็จะเรียกประมาณว่า Tiempo Premier
อือฮึ
จนตอนหลังอ่ะเขาก็แยกก็เป็น Tiempo เป็น Tiempo Premier เป็น Premier
ใช่ Premier ใช่
ก็เป็นสายคลาสสิก
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้เริ่มกันเลยดีกว่านี่
ครับผม
ดูจากรอยเย็บเนี่ยฮะหน้าเท้า upper ก่อน
อือหือ
มันเป็นลายเย็บแบบสมัยนั้นนะ
ครับใช่ก็จะเป็นยุคเก่าหน่อย
ครับ
ครับผม
เย็บให้เป็นริ้วๆเลยพอมานั่งดูจริงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบกับสมัยเนี้ยตอนเป็น Tiempo รุ่นใหม่ๆคือเขาไม่มีเย็บแล้วนะสำหรับผมนะมันอยู่ใน control
สายคลาสสิกแหละผมว่านะ
ใช่ ใช่
แต่รุ่นหลังจากรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Legend ที่เราเคยรีวิวไปมันก็จะ
อืม
คือมันก็จะหลุดในธีมคลาสสิกไปแล้วแต่มันก็มีสีสันเพิ่มขึ้นมา
ใช่เพราะว่ารองรับตลาดนะฮะ
ครับผม ครับ
โดยธรรมชาติแล้วของ Tiempo เนี่ย
อือฮึ
อย่าง Predator เนี่ยสีหลักเขาก็คือดำแดง
ใช่
แต่ Tiempo เนี่ยสมัยก่อนก็คือดำขาว
ก็คือ ดำขาวใช่ฮะ
ต้องแบบนี้เท่านั้น
ก็คือจริงๆตั้งแต่
อืม
ยุคแรกๆเลยจนถึงตัวเนี้ย
ครับ
จะมีแค่สีดำดำขาวนะ
อืมใช่ใช่
หลังจากนั้นน่ะถ้าเป็นตัว Legend ขึ้นมาน่ะเริ่มจะมีสีสันเพิ่มเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะพอดู upper เสร็จปั๊บนี่
อือฮึ
มาดูข้างเท้า ด้านใน
ครับผม
ก็จะเป็นเนี่ยเย็บเป็นริ้วๆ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 
อือฮึ
คุณดูตา Nike นะ
ขอบเนี่ยเขาจะเย็บโหเรียกว่าละเอียดมาก
เดี๋ยวให้กล้องถ่ายให้ดู
ใช่ก็คือเป็นหนังสีขาวนะแล้วก็มาเย็บแปะ
ครับ ใช่
ที่ตัวรองเท้าอีกทีหนึ่ง
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้พวกด้ายซะเยอะ
ครับ ใช่
สังเกตดีๆนะฮะ
อ่ะฮะ
เนี่ยด้ายทั้งนั้นเลยเย็บเย็บเย็บ
อือฮึเย็บเพื่อให้มันเป็นลวดลายของรองเท้า
ใช่
ครับผม
อืม
ก็คือสมัยก่อนคือถ้าจะทำลายรองเท้ายังไง ก็ต้องเป็นเย็บหรือไม่ก็เอาผ้ามาหนังไม่ใช่ผ้าหนังมาแปะเพื่อทำให้เป็นลวดลายนะฮะ
ใช่ อืม ครับข้างเท้าด้านนอกก็
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม
เหมือนกันเลยครับ
ครับ
แต่สมัยก่อนเขาไม่ได้แคร์เรื่องน้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่าใช้แบบสมบุกสมบันมากกว่า
อ่าใช่ เขาเน้นการทนทานความทนทานของรองเท้าครับผม
ใช่ อืม ครับ
อ่ะ
นี่มาดูส้นดีกว่า
อือฮึ
ผมชอบนะแอบ มีตัดแบบขาวไม่โล้นนะ
ขาว ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เพราะบางรุ่นน่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีคำว่า Nike เลยก็มีใช่ไหม
อืม ครับ
ในตระกูลเก่า
เพราะจริงๆอันเนี้ยอ่ะลวดลายของด้ายเนี่ยก็มาถึงเกาะส้นเลยนะ
ครับ
ครับจนถึง ด้านหลังส้นเท้าเนี่ยที่เป็นแบบหนังมาเย็บแปะเข้าไปเป็น
อืม อืม
ลายสีขาวอีกทีหนึ่ง
เห็นโลโก้ไหมฮะ
อือฮึ
มันเป็นโลโก้ตอนนี้ ก็ยังเห็นใช้อยู่แบบตอนปี 2004 ก็ยังใช้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะฮะ
สวยนะผมว่าลายเนี้ยเหมือนทรงแบบปิกกีต้านะ
ใช่โลโก้ อือฮึ เออใช่
ทำปิกน่าจะสวย
เออ
<laughs> อืม
เห็นด้วยเห็นด้วย
เออ
อ่ะนี่มาถึงลิ้นรองเท้านี่
อ่ะ ครับ
ลิ้นรองเท้าก็เป็นโลโก้ Nike
อืม
ที่ปักด้วยด้ายเหมือนกัน
ปัก
ฮะจะเห็นได้ว่าโหเขาใช้ได้เยอะมากนะรองเท้าคู่นี้ ในการแบบทำลวดลาย
แล้วก็ ขอบเย็บด้วยด้ายอีกแล้ว
ครับผม แล้วก็แต่เป็นด้ายสีขาวนะอ่า
สมัยก่อนก็ มันประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
คือส่วนใหญ่จะเย็บเย็บ แล้วเอาจริงนะราคาตอนเนี้ยแพงนะตอนนั้นอะ
อือฮึใช่
แพงเลย
ครับ
ถือว่าเป็นแบบเหมือนตระกูลแบบยอดฮิตอะ
อือฮึ
ในช่วงนั้นนะฮะ
ครับผม
โอ้โหคุณเปิดลิ้นให้ดูฝั่งนู้นดีกว่า
อ๋อนี่ไง
จับดีๆนะมันร่อนหมดแล้วฮะ
โหนี่คือมันเป็น
นี่
เหมือน PU แหละใช่แล้วมันก็ลอกตามกาลเวลาฮะ
ใช่ใช่
ก็จะเป็นโลโก้เนี่ย Tiempo 2002 นี่ไงเขาก็จะบอกว่าปีเนี่ย
อันนี้เป็นปี ที่ผลิตเริ่ม
เริ่ม
โอ้ฝั่งนี้ไม่เห็นแล้ว
ปี 1992 ของ Tiempo นะฮะซีรีส์ Tiempo ครับผม
ใช้ได้เลย เอาตรงตัวเนี้ยตอนนั้นอ่ะผมอยู่ประมาณมอะไรวะมสอง
อ่าฮะ
มสองมสามอ่ะแถวๆนี้ครับ
ครับอือฮึโอ้โหบอกอายุกันแล้ว
ก็ ไม่เคยเห็นเลย
ครับ
พูดตรงว่าในห้างแถวบ้านมันไม่มีอ่ะ
อือฮึ
มันหาซื้อยากมากๆเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบยอดฮิต
ใช่ อือฮึ
ถ้าดูสมัยนู้นก็ต้องไปอะไรนะสนามศุภอย่างเดียวอ่ะ
อือฮึใช่ที่จะมีแบบรองเท้าแบบนำเข้า
คุณเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วมีไหม
ไม่มีเลยฮะบอกตรง
ไม่มีเลยใช่ไหมเออ
ผมไม่เจอเลย
ตอนนั้นคุณปออะไรตัวนี้ออก
โอ้โห น่าประมาณป .4 ป .5 ประมาณนี้ ไม่มีทางแน่นอนที่ได้ใส่รองเท้าแบบนี้ตอนนั้นรู้จักแต่แพนฮะแพน
ครับ โอเค เออแพนดี
ถ้าสมัยช่วงประถมนะ
มีดำมีดำอ่ะยี่ห้อดำหรือดำอะไร
อืม เพราะว่าเป็นนั่นแหละฮะอย่างที่บอกต่างจังหวัดฮะ ไม่มีมากกว่านี้ฮะตอนนั้นแพนนี่หล่อแล้วใส่แพนก็หล่อแล้ว
สมัยก่อนถ้าถูกๆก็พวกเดียโดล่า
ใช่
ใช่ไหม
ลอตโต้
เนี่ยทรงคล้ายๆอย่างนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวดอลลาร์ลอตโต้
ใช่ใช่
ที่จะแบบเป็นรองเท้าที่ดูมีราคาขึ้นมา
ดูเป็นแบรนด์นอก <laughs> แต่ราคาของ
ใช่ คือ Nike กับ Adidas นี่ลืมได้เลยไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆ
ใช่ใช่โหแพงแพงจริงๆอ่ะมาดูพื้นกันหน่อยดีกว่าฮะนี่เอาข้างนั้นอย่าไปดูเลยฮะดำเดี๋ยวเอาดูข้างนี้แล้วกัน
ครับ ครับผม ใช่ใช่ ดำไม่พอเหนียวติดมือนะตอนนี้
<laughs> คือ มัน19 ปีผมเก็บมันดีเหมือนกันนะแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ครับ
<laughs> ใช่ใช่ อ่าฮะ ครับผม
นี่ฝั่งนี้แล้วกันเนี่ยตา Nike นี่
อือฮึ
กลมๆฮะ
ครับ
ทั้งนั้นเลยแต่ก่อนแต่ถ้าเป็น
นี่พื้นเนี่ยสวยมากเลยนะผมว่ามันเป็นแบบขาวมุกนะเหมือนแบบมุกมุกหน่อย
ใช่ มุกหรือเมือก <laughs> นี่
<laughs> มุกมุก
มุกอ๋อ
ใช่มันจะดูเลื่อมๆหน่อยมันไม่ใช่ขาวไปเลย
ใช่ แล้วก็นี่ฮะ
แต่อันนี้มันเหลืองอะนะ
เหลืองแล้วครับ แล้วก็นี่
หมุดสาม
ตามแบบสมัยก่อนเลย
แบบฉบับรองเท้ายุคเก่า
หมุดหน้าหมุดหลังแต่ก่อนอ่ะ
ครับผม
มันสมบุกสมบันจริงๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตาม
ใช่ ก็คือรองเท้าที่ออกมาสตั๊ดรุ่นเก่าเนี่ยก็คือเน้นความทนทาน
ใช่
ครับผม
แต่ถ้าเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆที่ใส่เขาจะใส่เป็นปุ่มเหล็ก
อือฮึ ปุ่มเหล็กใช่
6 ปุ่มส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะฮะคุณเคยเห็นใครใส่ไหมนักฟุตบอล
โอ้โหเอาจริงนะ ผมจำไม่ได้เลย
อืม
พอมีข้อมูลไหมพี่พอมีข้อมูลไหมฮะ
ไม่ทันเนาะ มีครับรุ่นแต่ก่อนนะ
อือฮึ
แต่ผมบอกว่าแบบเอาไงเดียมันอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้โดยตรงอะแต่ถ้าคนใส่ซีรีส์
อ่าฮะ
Tiempo เนี่ยเยอะ
อือฮึ
ลิลิยงตุลาม
ใช่ ครับ
ใช่ไหมหรือฟิโก้
ครับ
แม้กระทั่งสตีเฟนเจอราร์ดก็ใส่นะ
อืมเคยใส่ Nike เหมือนกันก่อนจะมาใส่
ใช่
Adidas
ตอนเป็นเยาวชนตอนนั้นใส่เบอร์28
ครับ
แล้วก็
เบอร์28รองเท้าเหรอ
ไม่ใช่เบอร์เสื้อเบอร์เสื้อเบอร์เสื้อ
ตีนเล็กจังเลย อ๋อ
หลายๆท่านเนี่ยในซีรีส์
ครับ
Tiempo เนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะไม่ทราบอย่างเช่นเงี้ยเจอราร์ดเคยใส่ลีโอเนลเมสซี่ใส่นะครับ Tiempo ใส่ตัว 2004 ด้วย
ครับ อ่าใช่เทมโป ใช่ก่อนที่จะมาเป็น Adidas เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็ซีรีส์เนี้ย
อือฮึ
ผมชอบนะ Tiempo อ่ะแต่มันบังเอิญมันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่า
อือฮึ ใช่
อีกแบรนด์หนึ่งอ่ะ
ครับผม
ก็เลย
จริงๆก็มีคนที่รักแหละ
มี
มีคนที่รักเยอะอยู่นะที่รู้จักแบบใส่มาโดยตลอดอะไรเงี้ย
ใช่ อ๋อนี่ก็ใส่โรเบโตคาร์ลอส
อ่าใช่เออใช่ผมเคยเห็น
ก็ใส่ ใช่
เออเออผมจำได้ละ
เอ็ดการ์ดดาวิดอย่างเงี้ยอ่ะแต่ก่อนใส่ Nike เยอะ
เออ อันนี้นึกออกเลยผมจำได้เออ
ใช่ไหม
โรเบโตคาร์ลอสใส่
โหแล้วแต่ก่อนก็เขาใส่อย่างนี้แล้วเขาเล่นดีด้วยนะ
เออ หนักนะ
<laughs> หนัก
เนี่ย
หนักนะครับ
คือเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักมาก คือถ้าได้ลองจับดูเนี่ยโอ้โห
พอมาดูตอนเนี้ย มันไม่สวยนะ
ใช่แต่มัน
แต่สมัยก่อนนะตอนเราเด็กๆอะเนาะ
โอ้ยหล่อเลย
ใครมีนี่คือแบบโห
คือดำดำ
รอ
ดำขาวเนี่ย อือฮึ มีในใจไหมฮะในถ้าในตระกูลซีรีส์ Tiempo เนี่ยพี่มีในใจไหมว่าพี่ชอบรุ่นไหนใช่
ที่ชอบใช่ไหม ผมชอบตัวปี2004นี่แหละตัวพื้นเคปล่า
อืมอืม ของผมก็เช่นกันเลย
ใช่นะ
ก็คือตัว Legend พื้น Kevlar คือเป็น เรียกว่าตอนนั้นคือเป็นความใฝ่ฝันวัยเด็กเลยอะ คือตอนนั้นก็อยู่ประมาณมหนึ่งมหนึ่งมสองมหนึ่ง
ใช่ใช่
ตอนปี2004ที่มันออกมานะผมโห คือเข้าเน็ตอะเปิดดูแบบโหอยากได้มาก
อืม อืม
แล้วตอนนั้นพื้น Kevlar แบบอย่างสวยเลย
ใช่ สวย
สวยมาก
คือมันนวัตกรรมอะไรมันพลิกโฉมแบบจากเรียบๆมาเป็นสีเลยอ่ะแล้วก็
ใช่ อ่า
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นรุ่นที่โปรโมทเยอะเหมือนในคลิปโรนัลดินโญ่แหละครับที่คุณเห็นเตะชนคานนั่นแหละมันถึงได้รับความนิยมแบบโห
อืมใช่ใช่ ครับ อ่า ใช่ ก้าวกระโดด
ใช่
ครับผม
แต่รากของมันก็คือนี่แหละฮะ
อือฮึ
เริ่มมาจากอย่างนี้
ใช่
ถามว่าผมอยากเก็บไหมทีรี Tiempo อยากเก็บแต่หายากกว่า
อือฮึ อือฮึ
Predator อีก
อ่าใช่
สำหรับท่านใดมีเนี่ยโอ้โหยินดีมากๆแสดงว่าคุณชอบจริงๆอ่ะในซีรีส์นี้
ครับ ยินดีเลยฮะ เออใช่
นะ
ไม่คือไม่ค่อยเห็นว่ามีใครเก็บนะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาก็เราที่เราเห็นนะคือเก็บ
อ่า
Predator เราเห็นเยอะแต่ซีรีส์
ใช่
Tiempo มี
มีฮะแต่น้อย
ใช่ครับก็พยายามหาอยู่เหมือนกันผม
ครับ อือฮึ
แล้วก็พยายามเอามาให้ทุกท่านดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
ตัวนี้ผมใส่ไปแล้ว
เป็นไงบ้างฮะตัวนี้
โอ้โหแข็งโป๊กเลย
พื้น <laughs> เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยเอาตรงคือ upper ถือว่าแข็งแล้วนะหนังแบบแข็งแล้วอะ
เนี่ยคุณฟังเสียงเนี่ย
อ่า
แข็งแข็ง
ครับแล้วพื้นนี่โหไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าถ้าเอาไปใส่นะตอนนี้ฮะ
ใช่ ผมเอาไปใส่ไปแล้วคู่นี้
นะฮะ
แข็งโป๊กคืออย่าลืมเราใส่หนังจิงโจ้ไปแล้วอ่ะอ๋อ
แต่ก็ ทำให้เห็นได้ว่ารองเท้ายุคเก่าคือ
ทนใช่
ทนมากนี่19
ทน
ปีนะฮะ
นี่ใช้งานนะครับเอาจริง
ครับ
แต่ตอนนี้ปลดระวางแล้วอ๋ออีกนิดนึงรองเท้าสมัยก่อนนี่
19 ปี
คลาสสิกทุกคนต้องเคยเจอ
เชือกเชือกเชือก
เชือกมันเป็นไง
เชือกใช่ไหม
มันจะยาว
เนี่ยมันจะยาวนี่เมื่อก่อนใส่ต้องอย่างนี้ต้องพันรอบ เป็นใครเป็นบ้าง
เป็น
เป็นบ้างเป็นบ้างเนี่ยไม่ต้องพันอย่างเงี้ย
กันทุกคนต้องพัน ใช่
แล้วก็มาผูก
แล้วที่แย่ที่สุดคืออะไรป่ะพอทบขึ้นมาไม่พอ
ไม่พอเออบางทีไม่พอ
ใช่ไหม ต้องปล่อยยาวแล้วก็ยัดเข้าไป
ใช่อันนี้ถ้าใส่จริงๆผมอาจจะพันไม่พอนะเพราะ
ไม่พอ
เท้าบาน
ใช่
มันจะบานออกไปอีกอันนี้คืออันนี้บีบให้แคบ
แล้วแต่ก่อนคือมันหาทางแก้ไม่ได้มันไม่มีเชือกมาขาย
มันไม่ได้ใส่ เออ ใช่
เดี๋ยวนี้โอ้โหขายเต็มไปหมดเลยเชือก
อืม
จะเอาแบบไหนอ่ะแล้ววันนี้ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคยนะฮะ
ครับผม
ก็ถ้ามีโอกาสจะเอารองเท้าอะไรมาให้ดูก็รอติดตามไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกด
ครับ
Subscribe ให้เราด้วยนะ
ครับผม
ถือว่า เป็นกำลังใจที่ดีให้เราทำต่อๆไปนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่ถึง
ครับ ครับ
1,000
อ่า
วันนี้เดี๋ยวเราบอกเลยว่าของรางวัลมันคืออะไรแจกอะไรครับนี่
แจก คู่นี้ฮะ ปัง
โอ้โห
คู่นี้เลย
แจกเลยเหรอ
คนอื่นเขาฉลองล้านฉลองแสนเราฉลองพัน
เอาดิอ่ะ
อันเนี้ยพันซับเนี่ยแจกไปเลยคู่นี้
แจกเลยใหม่นะผมบอกก่อนนะเราเคยรีวิวไปแล้ว
ไมกิฟอันนี้ ป้ายห้อย
นี่ป้ายห้อยจริง
บอกเลย อ่ะ
ราคาเคยอยู่ครบ
ราคาอยู่ครบแต่กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาก่อนว่า
ไม่
อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เคยใช้เลยไม่เคยใช้เลย
ฮะเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยไม่เคยใช้ฮะ
เป็น Adidas Predator
Predator LZ
2 นะเรารีวิวไปแล้วตัวที่รีวิวเลยเนี่ย
ครับผม ตัว ใช่ใช่ตัวจิ๊กซอว์
เอาไปเลย
เอาไปเลยเดี๋ยวผมแจกให้
เดี๋ยวกติกาเรามาว่าอีกที
ไซส์ 275ฮะ
ไซส์อะไร 275
ถ้าคนที่ได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เอาไปเถอะฮะ
สำหรับคนที่แบบเอ้ยเอ้าแล้วโหแจก275ผมใส่ 260 เอาไปก่อนของฟรีเอาไปก่อนแล้วก็
เอาไปเถอะ <laughs> เอาไปก่อน แจกเลยคู่นี้
ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วย
ครับครับผม
แต่หาซื้อไม่ได้แล้วนะผมบอกก่อน
ใช่ อุ้ย
ใหม่
มือหนึ่งนี้ไม่มีละ
ๆน่าจะหายากอ่ะ
ไม่ หายากหายาก
ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเข้าข้อของเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
รักษาสุขภาพอีกเช่นเคย
ครับผม
ช่วงนี้ก็ ไม่ดีใช่
ปลอดภัยห่างไกลโควิดครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ